แปดองศาครับ ลม ลมสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมง สองชั่วโมงกว่า ตัวนิดหน่อย สองชั่วโมงครึ่งอะ โอ้โหความเร็วลม ทางโหด เราจะข้ามเนินลิงครับ เขาลูกนู้นเลย ลูกนี้ครับ ผ่านไปแล้วเจ็ดสิบโล วันนี้จะไหวเปล่า เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา กำลังขึ้นแล้วครับ เห็นแดงๆไหมครับความชันครับผม ตอนนี้สองเปอร์เซ็นต์ อยู่ ครับโอ้โหพาไปดันเนิน วันหยุด เฟืองสามสี่ เอาแล้ว เอาแล้ว ล็อกเกียวนะครับ โซ่ไม่หล่นแน่ นี่ครับเนินลิง โอ้โหครั้งแรก จากอยุธยา ไปต่อ ของนาคหนึ่งเดียว ไปแล้วครับไปเลย เรากลับมาสู่ธรรมชาติ ผมก็เศร้าเจ็ดคด สระบุรี โอ้ถนนสวยมาก อากาศแสงสวยๆ ตอนนี้เวลาเก้าโมง อันนี้เดี๋ยว ที่นั่งดิ
ไม่ต้องมาสะกิด
อะไรข้างหน้าอะไร
เอาจมูกสะกิดเลย
มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ไม่ได้เชื่อแถวนี้ไม่มีสี่จี ยังดีไม่มีตก โอ้โหกว้างมากอ่ะ นักส่ง ทำเหมือนกุฏิกันอ่ะ นี่ครับโอ้โหที่ในฝัน ชีวิตยามแก่ ได้อยู่จ่าเล็กได้อยู่ ไปแล้วครับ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  เฮ้ย นี่ครับเนินแรงน้ำใจของแท้ ไปได้ หน้าตาดีด้วย ขยันทำมากินโอ้ อนาคตไปได้ไกล